สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปการดัดวอลลุ่มนะครับผม คือลูกค้าของผมต้องการอยากลองดัดวอลลุ่มดูนะครับ คือลูกค้าของผมก็คือ อยากตัด True Box นะครับ ดูแบบเป็นสไตล์เกาหลีนะครับผม มาดูลักษณะเส้นผมของลูกค้าของผมนะครับ ก็ไม่ได้แบบชี้ตรงแข็งอะไรมากนะครับ แต่ในวันนี้เราตัดเป็น Two Box นะครับ ก็จะเห็นเป็นขอบเล็กน้อยนะครับ คือผมลูกค้าของผมยาวไม่เพียงพอที่จะ ทำเป็น Two Box นะครับ แบบสวยๆ เดี๋ยวเรามา ลองดัดดูนะครับผม ในการดัดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการม้วน ผมด้วยกิฟนะครับ การดัดด้วยกิฟนะครับพอแค่เอาปลายผมมาโค้งมาถึงโคนผมแล้วก็หนีบกิฟไว้แล้วก็ลงน้ำยาดัดทิ้งระยะเวลาไว้แล้วก็ลงน้ำยาโกรกนะครับ ก็ล้างลูกค้า ล้าง หรือสระผมให้ลูกค้าให้สะอาดนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานการดัดในวันนี้นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนการดัดวอลลุ่มที่ได้เนาะก็เส้นผมก็อยู่ประมาณโค้งตัว C นะครับผมไม่ได้แบบหยิกมากนะครับ พอให้ผมมีโค้งมีวอลลุ่มเป็นสไตล์โอป้าสไตล์เกาหลีนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ